สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูนะครับ พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์เฮานะครับเป็นไผซีมาตามหลังอดิศรมานะครับเนาะ ได้ยินเสียงเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถเสียงคุ้นๆนะครับ รถคันนี้นะครับ คุ้นมากเลยนะครับ ไผนอนะฮะ เสียงนี้ที่ดังนะครับมา โอ้ยอันนี้ต้องจ่ายบัตรขั้นผ่านประตูก่อนครับ นอนขวางไปแล้วครับ <laughs> ต้องจ่ายบัตรผ่านประตูก่อนนะครับนะรปภนะเฝ้าหาวพร้อมนะครับ <laughs> เมื่อเช้านี้ก็เล่นน้ำแข็งนะครับพากันเล่นน้ำแข็งนะฮะโอ้กัปตันดัมซิ่งนี่เองนะฮะ มาพร้อมรถคู่ใจนะฮะ ดู ตอนนี้ที่จอดรถนะครับ เราก็ขยับขยายนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเพิ่นก็ยังบ่ค่อยแน่นนะครับบ่กล้าขับเข้าไปถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ ให้มันดินมันแน่นกว่านี้จังหน่อยนะครับของผมก็ยังจอดไหลทางเอานะครับ เพื่อจะได้ไม่กีดขวางการจราจรนะครับก็ยังจอดชิดๆนะฮะ อันนี้ก็ทยอยเริ่ม มากันแล้วนะครับ ก็นี่ครับเช้านี้ที่ ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ
ครับหลังจากที่ ฝึกข้าวเรียบร้อยนะครับ เอาข้าวมาเรียบร้อย นี่เราใส่ถ้วยใส่จานกินแล้วพี่น้อง นี่มกหน่อไม้พี่น้องเลย มกหน่อไม้โอ้โหสู้เลยพี่น้องพูดสู้เลย เดี๋ยวบอกไปเที่ยว เดี๋ยว ช่วยมาทัน เดี๋ยวเอาไปเที่ยวไป โอ้ยนี่น้ำถ้วยพี่น้องพอแล้วแค่นี้แล้ว เอาเข้า
บรรยากาศสบายๆ ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกับข้าวของพี่พันธ์นะครับ กับลุงจิมมี่นะครับ อาหารเช้านะครับ เพื่อนกินอย่างกันนะโอ้ใส่หมูย่างไว้
กินข้าวนำกันได้กินข้าวนำกัน ครับ
โอ้ยแซ่บแซ่บของแซ่บนะครับ แล้วก็เจลนะครับ ก็มีหน่อไม้เนาะ
ครับผม
มีอันไม่ยังหมูนี่นะครับนะ
ยำหมู
ย่ำหมูนะครับนะแล้วก็มีกาแฟนะครับ
นี่ท่านเราตอนตู้ออกมาเมื่อกี้มันสิบความบ่
ฮ้อนๆนะฮะ โอ
มันจะมีพื้น้ที่นั่ง
โอ้นี่นะครับ จัดสถานที่เรียบร้อยนะฮะนะ นี่นะครับ เอาผู้หมวดเพื่อนของเฮาไปใส่นะเพื่อนคือผมมากินข้าวนะครับ
เพิ่นกำลังกันล้างถ้วยอยู่เดี๋ยวรอเพิ่นแป๊บนึง
อ๋อเพื่อนล้างถ้วยล้างจานนะครับ เป็นอาหารเช้าเพิ่มพลังงานนะครับ
โอ้ขอบคุณหลายท่าน
ทีมงาน นะครับ นี่นะ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ โครงการนี้นะ
มันร้อนนะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อผม
สำหรับ คนที่มีบ้านไร่ปลายนานะครับเนาะบรรยากาศริมทุ่งนะครับนะสำคัญนะฮะบรรยากาศ รับประทานอาหารนะครับ ในช่วงเช้านะครับนะ โอ้วันนี้มาแล้วนะครับนะนายช่างใหญ่เรานะฮะนะ นายช่างใหญ่มาแล้วนะฮะ น่านะครับ แม่น้องมาต่อยนะฮะช่างพงมาแล้วจ้านะฮะโอ้โห นะฮะ
ทำอะไรกิน
สวัสดีครับแม่น้องมาต่อยครับโอ้นะสุดยอดเลยมาแล้วนะครับ มาแล้ว ต้อนรับมาต้อนรับ นี่นะฮะ
เป็นไง ฮะ เป็นไง
แสนรู้ช่างพงสวัสดีครับ
โอ้ก็อย่ามุ่นสิเนาะดักเนียมแหม
โอ้ ช่างพงมาพร้อมเครื่องดื่มชูกำลัง
ที่บัคคอน
สีบัตทอดพัดเบต้ากู้แคนโอ้โหนะครับอย่าลืมนะฮะพี่ FC นะฮะ
เมื่อวานมี FC ใจดี มี FC ใจดีซื้อให้
สั่งได้ที่ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ
คุณอะไรนะ
คุณคำเบา
ได้แก้วด้วยแต่ไม่ใช้แก้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้สุดยอดเลยนะ
วันนี้คงจะกินทั้งวันเลยเนาะ
ทั้งวัน
นะ
ถือมากล่องนึงนะวันนี้
ได้แล้วกินทั้งวัน
ของดีมีประโยชน์
ใช่
จากบริษัททีพี
<laughs>
โอ้
สกินนะครับ
น้ำขึ้นเยอะเนาะ
นะ
มันอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ยมันอยู่ในรถไอ้ธงที่เอามาจากบุญกฐิน
โอ้ย
ผ้าป่าที่เอาไปนะ
เราเพิ่งเห็น
หนูก็ได้อยู่
ครับแล้ววันนี้ผมรอไว้ในรถฝนตกเปียกผมก็เลยมาห้อยตากไว้
อ๋อ
อ่ะแม่มาสอบถาม
ธงทิวจากงานบุญกฐินนะครับ
ตรงทิวเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนนะคะ ก็ได้ดูจากช่อง
คือก็
YouTube เนาะ
มีพ่อพื้นทำอะไร
ล้างถ้วย
สกิดบ่
นะ
เออนี่
เนี่ยอย่าง
สกิด
เมื่อคืนสามหนุ่ม
<laughs> เอ้าสามหนุ่มเนี่ย
สามผู้อาวุโส
อ๋อเอาเงิน
ทำคลิปนั้นออกมา
สามหนุ่มอาวุโสน่ะ
เอาเงินไปซื้อวัสดุ
เออ
อืม
ซื้อผลิตภัณฑ์
สุดยอดสามหนุ่มสามมุมสามผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ย
เงินบ่แม่นเฮียหรอไหลไปน้ำน้ำหรอบ่
อ้าว
ผมมัดไว้อยู่
วันนี้ก็มาในชุดหลากหลายสีเขาเอิ้นชุดอีหยังแบบนี้
จังวะผมกำลังอันนั้นอยู่
รับสบายแซ่บ
พอดี
นั่นมั้ง
พอดีกันใส่ขายาวมันผัดขี้
ว่า
หัวอยู่นี่
ตมในไง
จ้า
หัวอยู่นี่
เลยแบบนี้
หัว
ก็พอดีเป็นแบบนี้ก็คือ
โอ้ยลืม
ลืมกระดาษเหลืองมาตี
เราได้พูดได้คุยกันว่า
กระดาษเหลือง
ที่อยู่ตรงนี้เนาะก็
เดี๋ยวโทรบอกเอทิสเอามาติด
มันติดได้บ่
ครับผม
พูดต่อครับ ติดได้
เอาต่อพี่พันธุ์
เอาพูดพูดพูดเร็วๆ
เพราะหยังอ่ะ
ก็ที่อยู่ตรงนี้เนาะเอากะต้องขอบคุณทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับที่เพื่อนว่า
ค่ะ
เราเห็นแล้วนะครับต่อไปเพื่อนของบ้านเลขที่ของอะไรต่างๆแล้วก็เราก็เป็นที่พักเป็นครัวเป็นอย่างเนาะในเบื้องต้นแต่ว่า
จ้า
ก็มีหมวดฟื้นเดอร์ผมนะครับแล้วก็ทาง ลุงจิมมี่แล้วก็พี่แอดชัยแล้วก็พี่น้องเฮาที่บางที่เพิ่นไปเพิ่นมาก็ได้พักได้เป็นพื้นที่หลบฝน หลบแดดหลบร้อนหรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำตรงนี้ ก็เลยว่าเนื่องจากว่ามันการก่อสร้างมันต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องว่าจะเป็นหินดินที่หนึ่งหินทรายอะไรต่างๆเนาะแล้วก็พอดีเห็นทางพี่ช่างพงพี่ กัปตันโกโก้ไลท์ครับแม่มาต่อยก็ได้สมทบกับทางคุณลุงคุณป้าในการซื้ออิฐบล็อกซื้ออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ วันนี้ถ้าเราอยู่พักตรงนี้เราก็เลยว่าถ้างั้นเราก็พอดีเป็นช่วงที่ เราพอจับพอบายได้ไงในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็เลยคุยกับทางลุงจิมมี่ก็เลยโอเคทางท่านประธานเขาบอกถ้างั้นเราก็ พอดีเลยมื้อ
หัว
ท่าน
อื่น
หัวประธาน
ประธาน
ท่านประธาน
เด้อ
ท่านประธาน
ท่านประธานเลยวะ
ก็ประธานช่องจิมมี่เรื่องจริงนี้
เออ
อ
โอ้
แม่นว่า
ืม
ทั่วโลกเด้
เอา
ท่าน
อ
ขยายขยาย
ประธานช่องนะประธานช่องจิมมี่เรื่องจริงทีนี้หลังจากนั้นก็เลยว่าทางนั้นมื้ออื่นนี่อาจจะ
ขยายคำพูด
มีการดำเนินการเพิ่มเติมอะไรยังไงเราก็ทางนั้นเราก็ร่วมสมทบกัน
สนับสนุน
ทางลุงจิมมี่เรื่องจริงมันก็ 2,000 บาทหมวดฟื้นเดอร์ก็ 1,000 บาทลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเดอร์ก็ 1,000 บาท
เพื่อที่จะ
อืม เพื่อที่จะ
เอามาตื้มมาโฮมมาตุ้มกันว่าเราจะไปซื้ออะไรยังไงก็ต้องสุดแท้แต่ทาง
แล้วแต่ช่าง
ทีมช่างหรือว่าทางคุณลุงเพิ่นได้พิจารณาเห็นสมควร
ครับผม
อืม
ส่วนว่าไปซื้ออิฐบล็อกเด้อหรือว่าอันนั้นอันนี้เพิ่มเติมเราก็จะดำเนินการตามนั้น แต่ว่าในส่วนเงินนี่ก็จะมอบให้กับทางคุณลุงต่อไป
เอาเงินตรงนั้นไปซื้อ ครับผม
ส่วนเพื่อนจะไปซื้ออะไรยังไงก็
บริหารจัดการยังไงก็
มายังไงก็ สุดแท้แต่เพื่อนนะก็ประมาณนั้น
แล้วแต่
หลังจากนั้นเรียบร้อยมานี่ เสร็จเรียบร้อยก็ฝนตกสนั่นเลยนะป่ะนี่
บ่
เอ้ยตอนประมาณ
วิ่งเข้าบ้านบ่ปะเนี่ย
6 ทุ่ม โอ้ยผมก็จอดรถอยู่หั่น
ป้าดพี่น้องเอ้ยอีพ่อล้างถ้วย
ครับ สุดยอดไหนนะครับ
<laughs>
ป๊า
โอ้โห
ดสุดยอดจริงๆอีพ่อ
น้ำเต็มถังไหม
เต็ม
พอ
น้ำเยอะ
เลย
ฟื้นนะฮะ
ไหมพี่
เต็มแต่ว่าอาบกันไปเมื่อแล้วก็มีนะ
ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่